สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัทจะมาเล่าเรื่องประวัติของนัทเองนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นการทำงานในสาย UI UX นะคะ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันที่ทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ โดยที่นัทไม่ได้มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษมาเลยนะ แล้วก็ไม่เคยเรียนอินเตอร์ หรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้มาเลยนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า เอ้ย เราสามารถฝึกฝนด้วยตนเองได้ยังไงบ้างจนถึงมาทำงานที่ต่างประเทศได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่นัดเรียนจบกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่านัดเนี่ยเรียนจบที่ศิลปากรนะคะ คณะ ICT นะคะ ถ้าใครเป็นรุ่นน้องก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าพี่นัทอยู่รุ่น 6 นะคะ ก็นานมากแล้วนะคะ แล้วก็เรียนจบเอกเว็บมานะคะ ตอนนั้นก็เรียน ICT เราก็จะมีแบบพวกเขียนโค้ดมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี skill ตั้งแต่ HTML CSS แล้วก็ เขียน PHP อะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียนจบเนี่ยก็เริ่มหางานแรกนะคะ เป็นตำแหน่ง web designer นะคะ ก็คือเริ่ม ทำเขียนโค้ดมาควบคู่กับการดีไซน์มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ทำงานประจำเนี่ยนะก็ทำฟรีแลนซ์แล้วก็รับงานลูกค้าอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ใช่แค่ทำงานออกแบบอย่างเดียว แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้เนาะว่านึกว่านัททำดีไซน์อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆทำมาหลายอย่างมากมายนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้งานแรกนะคะจำได้ว่าได้งานที่ บริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะคะ ตอนนั้นก็ได้งานในตำแหน่ง web designer นะคะ แล้วก็บริษัทที่ทำงานเนี่ยก็จะเป็นบริษัทอเมริกันที่มีลูกค้าที่ใช้งานภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษเรามันยังไม่ดีเลยว่ะ เราเรียนจบมาโดยที่ภาษาอังกฤษเราก็เอ้ย ดีระดับหนึ่ง แต่ถ้าไปสอบ IELTS อะไรเงี้ย นั้นไม่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านคำศัพท์หรือว่าอื่นๆเลยอะค่ะ พอหลังจากนั้นเราเริ่มทำงานที่แรกเราก็เลยรู้แล้วว่า ภาษาอังกฤษอะสำคัญมากๆ ถ้าเกิดอยากจะทำงานสายนี้ แล้วถ้าเราอยากจะเติบโตไปในทำสายงานด้านเนี้ย เรียนภาษาอังกฤษน่าจะ work กว่า หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองค่ะ ก็นัดหัดภาษาอังกฤษเองหมดเลยนะทุกคน ตั้งแต่แบบว่าเริ่มดูหนัง เปิดแต่ซับไตเติลที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆจดคำศัพท์จากหนังอะค่ะ ออกมาทีละคำ แล้วก็เปิด ดิกของนั้นเนี่ยจะมี save คำศัพท์ไว้ได้ใช่ไหมคะ ใน Dictionary ก็จะมีคำศัพท์เนี่ยเป็นร้อยๆคำเลยทุกคน นั่นแหละ นั่นก็คือสิ่งที่นัทได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ หลังจากนั้นก็ฟังเพลงสากล แล้วก็หัดภาษาอังกฤษมาด้วยตนเอง ในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นัดกับแฟนนะคะ ตอนนั้นก็เป็นแฟนกับเพิร์ทแล้วนะคะ ก็คิดเหมือนกันว่า เฮ้ย เราน่าจะได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศกันบ้างเนาะ ตอนนั้นน่ะ เราเริ่มคิดกันตั้งแต่อายุแบบ 22 23 แล้วก็เริ่มคิดกันแล้วอะค่ะว่าในอนาคตเราต้องไปให้ได้สักวันหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มขยันอ่านหนังสือกันนะคะ ก็เรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็พยายามพูดกัน2คนเป็นภาษาอังกฤษอะทุกคนก็ฝึกกันเองอะนะคะ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะจำได้ว่าครั้งแรกที่นัทสอบ IELTS อะค่ะ นัทได้ IELTS แค่ 4 ถึง 4.5 ทุกคน ซึ่งมันน้อยมากนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ท่องศัพท์เอง ไปลงเรียนคอร์ส IELTS มาบ้าง แต่ว่าก็ดีขึ้น แต่ว่าพอดีขึ้นในที่นี้ก็คือไปสอบก็ยังได้แค่ 5 นะทุกคน 5 5.5 ซึ่งมันก็ยังถือว่าน้อยมากๆนะคะ ในการแบบจะเอาไปใช้เรียนต่อใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำงานมาเรื่อยๆ ในระหว่างที่นัททำงานเป็น UI UX นัทก็เรียนภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆ เพราะเป็นคนชอบเรียนกันมากนะคะ บ้านนัทเนี่ย หลังจากนั้น แฟนนัทก็ได้มาทำงานที่มาเรียนต่อนะคะ มาเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ ในช่วงประมาณปี 2016 นะ ตอนนั้นนัทน่าจะอายุประมาณ 26 27 แล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรามา เรียนภาษาต่อที่ออสเตรเลียกันบ้างดีกว่า หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจมาเรียนภาษาที่ออสเตรเลียนะคะ เป็นเวลา 6 เดือน ช่วงนั้นนะคะ พอเรามาเรียนต่อเรามีเพื่อนที่พูดภาษาอังกฤษน่ะ ภาษาเรามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนั้นก็รู้สึกว่า ภาษาอังกฤษก็จาก 5 เป็น 5.5 แล้วก็เกือบๆจะไปถึง 6 แล้ว แต่ว่ายังสอบไม่ถึง 6 สักทีนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ฝึกมาเรื่อยๆนะคะ จน ปี 2017 นัทก็กลับไปที่ไทยนะคะ แล้วก็ได้งานกับบริษัทที่เป็นรีโมทกับต่างประเทศนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำงานรีโมทกับลูกค้าหลายๆประเทศมากมายนะคะ มีอเมริกาฝั่งเอเชียอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ได้เก็บ portfolio เยอะมากนะ ที่ได้มาใน portfolio นี้ก็จะมีทั้งลูกค้าไทย ลูกค้าต่างชาติ ลูกค้าฝั่งอเมริกาที่เป็นแบรนด์หลายๆชื่อ ที่ดังๆเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราสามารถปั้น portfolio ของเราขึ้นมาได้ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราชอบสายแบบ user interface มากๆนะคะ คือสาย UI ที่มันทำทั้งดีไซน์แล้วก็ไปแตะกึ่งๆ front end นะคะ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็รู้เลยว่า เอ้ย เราน่าจะชอบมาทางนี้แล้วแหละ เราไม่ได้ชอบแบบการทำงานที่เป็นสายแบบ pure research อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้แตะเรื่องของ front end อะไรขนาดนั้น แล้วก็ background เราน่าจะมาถนัดทางด้าน front end อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาหางานที่มัน specialist ทางด้านนี้กันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ หลังจากนั้นก็เลยเริ่มทำงานมาเรื่อยๆนะคะ จน วันหนึ่งแฟนเรียนจบที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นก็ตัดสินใจแต่งงานกันแล้ว แล้วแฟนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามา ทำงานที่ออสเตรเลียกันดีกว่า เพราะพอแต่งงานกันนะก็จะได้วีซ่าติดตามของแฟนใช่ไหมคะ แต่เราทั้งคู่นี่คือคนไทยใช่ไหม เราก็ยังไม่มีวีซ่าที่ เป็น PR ค่ะ PR คือ Permanent Resident ใช่ไหมคะ ที่จะสามารถทำงานระยะยาวได้ เราถือวีซ่า 485 นะคะ 485 คือเวลาเราเรียนจบระดับมหาวิทยาลัยปริญญาโทในออสเตรเลียตอนนั้นนะคะ เขาจะมีวีซ่าให้เราสามารถทำงานในออสเตรเลียได้ 2 ปี ซึ่งตอนนั้นก็ถือ 485 แล้วก็นัทก็บินมาออสเตรเลียนะคะ ตอนนั้นบินมาประมาณปี 2018 ประมาณเนี้ย 2018 นะคะ แล้วก็เริ่มหางานนะคะ ซึ่งขั้นตอนการหางานด้วยวีซ่า 485 ก็ถือว่าหินพอสมควรนะคะ เพราะว่านัทไม่เคยเรียนจบในออสเตรเลีย ไม่มี ประวัติอะไรที่เคยทำงานกับต่างประเทศหรือในออสเตรเลียมาก่อนเนี่ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างหางานยากนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวีซ่า 485 มันไม่ใช่วีซ่า permanent resident ใช่ไหมคะ ถ้าเขาอยากจะจ้างเราเนี่ย คนที่เขาจะรับเราเขาก็จะต้องคำนึงว่าคนนี้จะทำงานได้กี่ปี แล้วก็บางบริษัทเขามี criteria ว่าเขาไม่สปอนเซอร์วีซ่าให้ ทำให้การหางานครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร ถึงแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์ทำงานมาแบบหลายปีอะค่ะทุกคน แถม portfolio เราก็มีอะไรเงี้ย ก็เลยยากพอสมควร แล้วตอนนั้นมาถึงแล้วก็เริ่มยื่นสมัครงานค่ะทุกคน ขั้นตอนการสมัครงานของนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าหินมากๆนะคะสำหรับงานแรกในออสเตรเลีย แต่ว่าตอนนั้นน่ะตัวอยู่ในออสเตรเลียแล้วนะ แล้วก็เลยลองยื่นสมัครงานนะคะ แล้วก็จดไว้เนาะว่าวันนี้เรายื่นที่ไหนไปบ้าง อันนี้ยื่นไปแล้วหรือยัง อันไหน reject แล้ว อันไหนยังไม่ reject อะไรเงี้ยค่ะ ก็จดไว้ จำได้ว่าตอนนั้นยื่นไปประมาณแบบ 40 ที่นะคะ น่าจะประมาณ 40 ที่ แต่ว่า ไม่มีที่ไหนเรียกสัมภาษณ์เลยค่ะ มีโทรมาคุยบ้างนะคะ แล้วก็นัทรู้สึกว่าภาษาอังกฤษนัทก็ยังห่วยแตกอยู่นะทุกคน จำได้ว่ามีอยู่ที่นึงโทรมาแล้วนัทก็บอกว่า สัญญาณไม่ดี ไม่ได้ยินน่ะ โทรมาใหม่ได้ไหม แบบฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่ายูเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่โทรมาอีกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องตลกเล่าให้ฟังนะทุกคน ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มันก็จะมีบ้างนะ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ภาษาเราก็ยังไม่ดี ถึงเราจะเรียนภาษามาทุกคนนะว่าออสเตรเลียหรือว่าอเมริกาหรือต่างประเทศเองเนี่ย เราจะต้องเจอกับสำเนียงที่หลากหลายอะค่ะ มันมากกว่า1สำเนียง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเรียนมา มันก็เป็น1สำเนียงใช่ป่ะ ไอ้ที่เราต้องเจอในชีวิตจริงมันอาจจะมีเป็นร้อยแบบนี้ค่ะ ก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ไป ตอนนั้นก็ ไม่ท้อนะคะ ก็คืออ่ะ 40 ที่ฉันไม่ได้ ฉันก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคในการสมัครงานนะคะ หลังจากที่รู้สึกว่าโอเคหา full time มันยากแล้ว ก็ลองเปลี่ยนนะคะ ไปเป็นหางานแบบ contract ที่เป็นสัญญาจ้างแทนนะคะ ตอนนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนทิศทางไปหาบริษัทที่เป็น recruiter ดูนะคะ ตอนนั้นน่ะโควิดยังไม่มาใช่ไหมทุกคน recruiter เขาก็นัดนะเข้าไปคุยในออฟฟิศอะค่ะ แล้วเขาก็ไปขอดู resume portfolio ของเราอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน เพราะว่าเขาจะได้ส่งของเราให้กับบริษัทลูกค้านะคะ หลังจากนั้นลูกค้าเขาก็จะได้เรียกเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ รับเข้าทำงานนี้ค่ะ ทีเนี้ยเขาก็ ช่วยไกด์เราเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องวิธีการตอบคำถามการสัมภาษณ์งาน หรือว่าการเขียน Resume นะคะ นอกจากนี้แล้วนัทก็ยังมีพี่คนนึงที่อยู่ในออสเตรเลียที่ทำงานทางด้าน Product Designer ค่ะ คอยช่วยนัทเหมือนกัน นัทก็ไปปรึกษาเขาเหมือนกันว่าพี่เวลาตอบคำถามอะไรเงี้ยเราควรจะตอบยังไง ซึ่งก็ช่วยได้เยอะมากนะคะทุกคน เราแนะนำว่าถ้าใครจะหางานในประเทศไหนอย่างเงี้ยค่ะ ให้หา mentor ดีกว่า เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งงมเอง หรือว่าไปซ้อมสัมภาษณ์แบบหลายๆที่แล้วก็ไม่ผ่านแล้วมาเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลานานกว่าค่ะ หรือว่าหาคนที่เขาเคยมีประสบการณ์การทำงานการสัมภาษณ์งานในประเทศนั้นๆมาแล้ว เขาก็จะบอกเราได้นะว่าเราต้องเตรียมตัวปรับปรุงตรงไหนบ้างเพื่อให้เราสัมภาษณ์ได้ดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่นัทอยากจะแชร์นะ อีกเทคนิคนึงก็คืออย่าลืมจดนะคะ ทุกอย่างที่เราสมัครงานไปจดไว้ทุกที่นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราสมัครงานไปที่ไหนแล้วบ้าง อย่าแบบว่าเหวี่ยงแหแล้วสมัครไปเรื่อยนะทุกคน อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะ ก็ เป็นเทคนิค2อันละกันที่จะให้ไปพอหลังจากนั้นเนี่ย Recruiter เขาก็ ส่งนัทเข้าไปคุยกับบริษัทนะคะ ซึ่งตอนนั้นนัทสมัครงานไปที่มหาวิทยาลัย RMIT University นะคะ ก็เข้าไปทำงานในทีม Experience Design เหมือนกัน ก็พอเข้าไปทำงานเสร็จเนี่ย เราก็ได้สัมภาษณ์นะคะ ยังไม่เข้าไปทำงานทุกคน <laughs> ไปสัมภาษณ์ก่อน ก็สัมภาษณ์รอบแรกเสร็จก็จะเป็น Technical นะคะ รอบที่2ก็จะเป็น Behavioral นะคะ ก็จะเป็นคำถามเชิงแบบว่าประสบการณ์การทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็บอกเขาตรงๆนะคะ บอกว่า เฮ้ย เราอาจจะพูดไม่เก่งนะ แต่ว่าไอทำงานไวมากนะ ถ้ายูดูเทคนิคการทำงานของไอ ยูจะรู้เลยว่าไอทำงานไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็แบบก็ชอบเรา แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยรับเข้าทำงานนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นก็ได้สัญญาจ้างเป็น3เดือนนะคะทุกคน คือตอนนั้นก็ยังถือวีซ่า485อยู่นะคะทุกคน เราจำได้ว่าเราทำงานไปประมาณ2เกือบ2ปีอะค่ะ เราก็ยังไม่ได้ full time นะ จนนัดลาออกนะ ก็ยังไม่ได้มาบรรจุเป็นพนักงานประจำนะ 2ปีกว่าๆที่ทำงานนี่คือเป็นสัญญาจ้างหมดเลย แต่ว่า renewal ทุกๆแบบ6เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการทำงานแบบสัญญาจ้างเนี่ย ก็จะได้เงินเดือนเยอะนะคะ <laughs> ทุกคน อันนี้คือข้อดีของออสเตรเลียนะ สัญญาจ้างจะได้เงินเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้เงินนะ ไม่ว่าจะลาหยุดลาป่วยลาทุกอย่างเราจะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเป็น งานที่เป็นพนักงานประจำอะค่ะ เราก็ ถ้าเราลาเนี่ยเรายังจะได้เงินอยู่นะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างเนาะ ก็เล่าให้ฟังนะคะ ก็ทำงานที่ RMIT ก็ สนุกมากนะคะ ก็เขาก็เลยเลื่อนตำแหน่งนั้นนะคะ จาก Midweight ก็เป็น Lead นะคะ เป็น Lead UI Designer นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานมาจน ช่วงปี 2021 ก็ตัดสินใจลาออกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย อยากกลับไทยไปหาหมอนะคะ ช่วงนั้นเริ่มป่วยนะคะ เริ่มเป็นแบบว่าผื่นไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้เป็นอะไร แล้วเราก็วิตกกังวลด้วยนะคะ แล้วมันเป็นช่วงโควิดพอดีที่รู้สึกว่าสภาพจิตใจแบบแย่มากแล้วอะทุกคน ป่วยแล้วก็หาหมอไม่ได้ แถมโควิดโดนล็อกดาวน์ โอ้โห สารพัดนะคะ ก็เลยตัดสินใจ ขายเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทิ้งนะทุกคน แล้วก็กลับไทยไปประมาณ 4-5 เดือนเลยค่ะ ไปพักฟื้นแบบยาวๆ ไม่ได้ทำงาน แต่ในระหว่างนั้นก็ทำงานรีโมทกับเมืองนอกอยู่นะ ก็คือหางานอย่างอื่นมาเสริมแทนนะคะ แล้ว หลังจากนั้นก็ตัดสินใจนะคะว่า เอ้ย เดี๋ยวเราย้ายเมืองกันดีกว่า ในเมื่อถ้าแบบเมลเบิร์นมันไม่น่าจะเหมาะกับเรา เราลองย้ายมาซิดนีย์ดีไหม ก็หลังจากนั้นก็ย้ายมาซิดนีย์ดูนะคะ ซึ่งตอนนั้นนัดได้ PR แล้วนะคะ วีซ่า PR เนี่ยมันคือ วีซ่าที่ เป็น permanent resident ใช่ไหมคะ นัดได้ PR มาจากของแฟนนัด ซึ่งแฟนนัด apply ในวีซ่า stream ที่ชื่อว่า GTI นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเราทำงานกันเป็นคู่นะคะ <laughs> เราสองคนรวมพลังกันนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นการทำงานที่แบบคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าช่วยกันดีมากจนได้วีซ่ามา แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยสมัครงานใหม่อะพอมี PR มันก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าพอมี PR แล้วมันง่ายขึ้นกว่าเดิมมากยังไงนะคะ ก็พอนัดได้ PR มาเสร็จแล้วเนี่ย ความง่ายก็คือนัดสมัครที่ไหนเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้เรียกสัมภาษณ์หมดเลยนะคะ นัดเลยไม่สมัครเยอะนะทุกคน เพราะว่า portfolio เราเริ่มมาดีมากแล้ว เราเริ่มมีประสบการณ์ในออสเตรเลียงานเราก็ดีแล้วนะ ก็เลยส่งไป สมัครที่ประมาณแบบ จำได้ว่าไม่เกิน 7 ที่อะค่ะ ที่ยื่นไปนะคะ แต่เป็นบริษัทใหญ่ๆหมดเลย อย่างเช่นแบบพวก Atlassian Google มีที่ไหนอีกนะ มีตอนนี้มีที่ Commonwealth Bank อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Canva แล้วก็มีอีกหลายที่นะคะ แล้วมี Telstra มีอีกหลายที่จำไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ยื่นไป 7 ที่ โดน reject ก็ประมาณ 2 ที่นะคะ ที่ไม่ผ่านตั้งแต่รอบ Resume นะคะ ที่แบบประสบการณ์ไม่ตรงกับงานที่เขากำลังมองหาอยู่ แล้วก็ได้สัมภาษณ์ประมาณ 5 ที่นะคะ สัมภาษณ์ไม่ผ่าน 1 ที่ อีก 4 ที่ผ่านได้ offer หมดเลยนะคะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ว่า พอเราเริ่มรู้ว่าวิธีการสัมภาษณ์มันเป็นยังไง ขั้นตอนสัมภาษณ์เป็นยังไงเนี่ย มันทำให้เราหางานง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ อย่างที่ นัดเล่าให้ฟังว่าวีซ่าก็มีผลด้วย อันนี้ก็จริงนะคะ วีซ่าจะมีผลทำให้เราได้เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะ แล้วแบบมันจะช่วยทำให้แบบ open rate ของการยื่นสมัครงานของเรามันสูงขึ้นนะคะ จากที่เทียบกับงานแรกที่เรามาอยู่ในออสเตรเลียทุกคนที่เป็นวีซ่า 485 ค่ะ ยื่นไปแบบ 40-50 ที่ไม่มีใครเรียกสัมภาษณ์เลยอะทุกคน จนนัดต้องไปยื่นกับบริษัท Recruiter นะถึงจะได้สัมภาษณ์อะ เนี่ย คือแบบ <laughs> คือมันต่างกันมากฟ้ากับเหวนะทุกคน ซึ่งแต่ตอนนั้นอะที่นัดยื่นกับ Recruiter คือยื่นที่เดียวแล้วก็ได้งาน แล้วก็ไม่สัมภาษณ์ที่ไหนอีกเลย สัมภาษณ์ที่เดียวด้วยแล้วได้งาน ก็เลยเลิกนะคะ ล้มเลิกการหางานสำหรับงานแรกนะ แต่ว่างานที่2เนี่ยคือยื่นไปก็คือได้สัมภาษณ์เกือบหมด แล้วก็เราก็เลยคิดว่า โอเค PR Visa มีผลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประสบการณ์ทำงาน แล้วก็เทคนิคในการทำ Resume Portfolio แล้วก็ความมั่นใจในการตอบคำถามของเราด้วย ซึ่งนัทมั่นใจว่าครั้งที่2ที่นัทหางานในซิดนีย์เนี่ยดีกว่าครั้งแรกเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบได้ offer มา4ที่พร้อมกันนะคะ ทีนี้ที่อยากจะแชร์นะคะว่า ทำยังไงให้เราสามารถสัมภาษณ์งานได้อย่างมั่นใจใช่ไหมคะ มันจะได้ทำให้เราหางานได้ง่ายขึ้นใช่ไหม อย่างที่นัทจะบอกเลยก็คือมันอยู่ที่การเลือกงานของเราด้วยนะคะทุกคนว่าเราอะ รู้หรือเปล่าว่าเรามีความถนัดทางด้านไหน แล้วเราไปสมัครงานเนี่ยเรา จะเข้าไปเติมเต็มให้กับทีมเขาอะได้ตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะ เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราจะไปช่วยเขาได้ยังไง คือต้องคิดไว้เสมอว่า ถ้าเกิดว่าเป็น product อะค่ะ เราให้เรามองตัวเองเป็น product อย่างเงี้ย แล้วเราจะขายตัวเองยังไงเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเขา ต้องอย่าคิดว่าเขาจะ offer อะไรให้กับเราอะค่ะ แต่เราต้องคิดว่าเราจะไปช่วยเขาได้ยังไง แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมาคุยกันเองว่ามัน win-win ลงตัวไหมกับงานแล้วก็เงินเดือนที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นัทจำได้ว่าตอนที่สัมภาษณ์รอบที่มาออสเตรเลียเนี่ยค่ะ มาซิดนีย์เนี่ยนะคะ นัทเตรียมคำตอบของนัทไว้เนี่ย เยอะมากนะคะ เป็นกระดาษเลย นี่นั่งเปิดอ่าน เราก็ยังตกใจว่าตอนนั้นโหเตรียมแบบว่า เป็นขั้นเป็นตอนมากนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เตรียมตั้งแต่วิธีการเล่าเรื่อง portfolio projects ที่เราภูมิใจอะค่ะ ว่าเราจะเล่าเรื่องอันไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนเป็นอันที่เราอยากจะเล่าให้เขาฟังมากที่สุด หลังจากนั้นก็ พาเขาดูงานของเรานะคะ ว่าไปช่วยทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 นัทมี pattern ในการพูดของนัทหมดเลยนะทุกคน <laughs> คือเตรียมสคริปต์ไว้จนพูดแบบคล่องปากไปเองอะค่ะ แล้วก็มี คำถามที่นัทเตรียมไว้สำหรับที่จะถามกลับกับบริษัทนะคะ ว่าคำถามประมาณไหนน่าจะ ทำให้เขาประทับใจในตัวเราบ้างนะคะ อย่างเช่นคำถามที่นัทเตรียมไว้เนี่ย นัทจะถามว่า อะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับทีมของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้ หรือคุณมองภาพรวมของตำแหน่งของฉันไว้ว่ายังไง คุณคิดว่าฉันจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาของคุณได้ตรงไหนบ้างนะคะ หรือว่า คุณคิดว่า key weakness ในทีมของคุณคืออะไร เพราะฉันอยากจะช่วยให้ตรงเนี้ยมันง่ายแล้วก็ราบรื่นขึ้นสำหรับคุณนะคะ หรือคำถามที่ถามว่า พนักงานคนก่อนหน้าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในตำแหน่งเนี้ยเขามี skill อะไรบ้างนะคะ เขาทำอะไรบ้าง แล้วก็เราจะวัดผลความสำเร็จจากตำแหน่งนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วเขาก็จะเล่าให้เราฟังนะคะ ที่เหลือน่าจะเป็นความ เขาเรียกอะไร ความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็จะแบบว่า มีเทคนิคในการสัมภาษณ์ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ ของนัทเนี่ยก็นัทจะเป็นคนขำๆเฮฮาใช่ไหม นัทจะใส่มุกตลอดนะคะ เวลาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็จะยิงมุก แล้วทุกคนเขาก็จะขำของนัทนะคะ ก็ทำให้สัมภาษณ์มันก็จะไปได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเทคนิคนะทุกคน คือเราไม่อยากให้เวลาไปสัมภาษณ์แล้วเราต้องไปเกรงหรือว่ากลัวว่าจะไม่ได้งาน หรือว่าไม่กล้าพูดอะไรต้องรอเขาตอบกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น two way communication นะคะ คือเราก็มีโอกาสที่จะถามเขากลับด้วย แล้วเราก็ สามารถเรียนรู้กับทีมของเขาไปพร้อมๆกันได้ แล้วก็อย่าลืมหาข้อมูลของผู้สัมภาษณ์งานก่อนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ อย่างปกติที่ออสเตรเลียเนี่ย เวลาเราจะเข้าไปสัมภาษณ์รอบไหนเนี่ย เขาก็จะส่งเมลมาบอกก่อนว่า เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กับคนชื่อนี้ชื่อนี้นะ เราก็ต้องไปส่อง LinkedIn เขาก่อนนะทุกคน <laughs> เพื่อไปดูว่าเฮ้ย คนนี้เขามีประสบการณ์อะไรมา เขาน่าจะสัมภาษณ์แล้วเขาจะถามเราแบบไหน เช่นถ้าเกิดว่าเขาทำงานอยู่ในทีมดีไซน์อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็น่าจะถามเรื่องแบบ design skill ของเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าบางคนที่เขามาจากสายบริหารอะไรเงี้ยค่ะ เป็น business มาเงี้ย อยากจะมาสัมภาษณ์เราด้วยเงี้ย เขาก็อาจจะมองมุมเรื่องของตัวเลขอะไรเงี้ย เวลาเรา present อะไรเงี้ย เราก็ต้องเตรียมข้อมูลไป2ชุดที่เป็นแบบ มุมดีไซน์ไปเลยไหม หรือว่าเป็นมุมที่เป็นเชิงตัวเลขในการวัดผลได้ key measurements อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ดูด้วยว่าคนที่มาสัมภาษณ์เราเป็นใคร แล้วก็ ค่อยๆปรับ วิธีการตอบของเราให้ tailor ให้เข้ากับแต่ละบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนั้นอะที่สัมภาษณ์นัทก็ยังไม่ได้เป็นคนที่แบบ present อะไรเก่งเลยนะทุกคน คือภาษาอังกฤษก็งูงูปลาปลานะคะ ถึงตอนนี้ก็ยังงูงูปลาปลาอยู่ ถ้าให้กลับไปสอบ IELTS ก็คงได้ไม่ถึง 7 เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าข้อดีของนัทคือนัท speaking ได้เยอะมากทุกคนประมาณ 7 เกือบ 8 อะไรเงี้ยค่ะ 7.5 นะ ก็ เอา skill ที่เราใช้ทำงานนะคะ ก็พัฒนาให้มันเก่งก็พอ อย่างเช่น speaking เนี่ยมันต้องใช้ทุกวันก็อยากให้ communication เก่งๆนะคะ มันจะได้หางานง่ายๆนะ จริงๆภาษาอังกฤษสำคัญมากนะทุกคนจะทำงานต่างประเทศ นัทเลยบอกว่าต้องเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ นี่นัทพูดย้ำทุกคนนะสำหรับคนที่แบบจะย้ายประเทศจริงๆภาษาสำคัญมากนะคะ ก็ ที่เหลือใช่ไหมคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ที่เหลือก็น่าจะเป็นแบบว่าวิธีการทำ Resume แล้วก็ Portfolio ให้มันโดนใจอะค่ะ เพราะว่า Portfolio กับ Resume เนี่ยจริงๆมันเป็นด่านแรกอะทุกคนที่เขาจะประทับใจเราก่อน ก่อนที่เขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์ ถ้าเกิดว่า มันไม่มีคำหรือ keyword หรือว่างานที่ตรงกับตำแหน่งที่เราจะไปสัมภาษณ์อะค่ะ มันก็จะตัดโอกาสเราในการถูกเรียกเข้าไปสัมภาษณ์อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูก่อนว่าจะสมัครงานเนี่ยในตำแหน่งไหน ตำแหน่งนั้นเขา require อะไรบ้าง เขาอยากเห็นอะไรจากเรา เราก็ต้องเตรียม portfolio แยกกันนะคะ ของนัทนี่นะจะทำหน้าลับๆใน portfolio นัทไว้หลายอันมาก เราก็จะเลือกไป present ให้เขาแบบว่าบางอันนะคะ อย่างเช่น โปรเจกต์นี้น่าจะเหมาะกับบริษัทนี้ เราก็จะหยิบขึ้นมาแล้ว present ให้เขาดู จริงๆเขาเข้ามาดูเราอะ มันแบบว่าแป๊บเดียวมากค่ะ มันทำให้ประทับใจได้นิดเดียว <laughs> บางคนที่เขาไม่ได้เรียกเราสัมภาษณ์อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นงานที่ตรงกับเขาก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าโอเค เราน่าจะตรงกับที่เขามองหาอยู่อะค่ะ มันก็ต้องปรับจูนกันทั้งสองฝั่งเนาะ โอเค แล้วก็อยากให้กำลังใจใครที่กำลังหางานหรือสัมภาษณ์งานอยู่ จะบอกว่า มันยากทุกคนนะคะ <laughs> สำหรับการหางานแรกในต่างประเทศเองก็ยากเหมือนกันอย่างนัดอย่างเงี้ยก็ 40 กว่างานใช่ป่ะ แต่นัดไปถามเพื่อนๆมานะ คือทุกคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า100นะคะ บางคนขึ้นไปถึง 400 นะคะ งานกว่าจะได้มาเนี่ยนะ มันยากมากนะทุกคนสำหรับงานแรก ถึงแม้ว่าจะมีวีซ่าที่เป็นแบบ 485 หรืออะไรก็ตาม ยังไงก็ยากอยู่ดีนะคะ บางคนจบ PhD อย่างเงี้ย เพื่อนที่รู้จักกัน ก็ยังหางานยากเลยนะทุกคน แต่เขาก็ยื่นไปเป็น 10 ที่เกือบ100เหมือนกันนะคะ กว่าจะได้งานมา เพราะฉะนั้นก็อดทนนะคะ <laughs> สักวันมันจะเป็นของเรานะทุกคน งานมันต้องเริ่มงานแรกให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวงานต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นแบบที่นัทเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังทั้งหมดแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษาด้วยตนเองนะ จนมาเริ่มหางานทำ แล้วก็ได้งานนะคะที่ต่างประเทศ แล้วก็วิธีการเตรียม Resume Portfolio จนเข้ามาทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ว่าฝึกภาษาด้วยตนเองมายังไงนะคะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ถ้าใครสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้ในเพจนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ